สวัสดีครับทุกคนทุกท่านทุกคนนะอยู่กับผมเองเขานะ TheTKT ของนะวันนี้เราจะทำการไปเล่นเกม Left four Dead กันเดินของนะ ซึ่งคราวก่อนเนี่ยผมเคยเล่นเกม Left four Dead ไปอยู่คลิปหนึ่งเป็นคลิปนี้ครับผมนะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นคลิปที่ผมนะเล่นโซโล่นะโซโล่คนเดียวแบบตึงๆอ่ะ ติดเล่นจนผ่านนะคิดดูเอากันนะ แต่ก็แน่นอนว่าผมก็ไม่ได้ทำต่อเพราะว่าผมรู้สึกแบบออกในแนวของฝรั่งไปหน่อยนะผมก็เลยคิดว่าแบบผมไม่ได้เปลี่ยนเลยดีกว่านะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราทำการไปทำแบบอื่นกันคือเราทำการเล่นเคเป็น ด่านแต่ละ chapter แต่ละด่านนะโอเคโอเคเราทำการเล่นเลยดีกว่าเดี๋ยวขอ เอ่อเดี๋ยวดูซิตัวละครโอ้โห อ้าวไปก็มีแต่ตัวละครผู้หญิงหมดเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวเล่นเป็นอะไรดีวะ อ่าได้เป็นอควากันชอบอความาเริ่มดีกว่าครับคุณดู โอเค ขอนะตอนนี้เราก็ คนคนคนจะพอรู้เลยนะผมต้องพูดอะไรเนาะเพราะว่าวันนี้เราก็รู้นะว่ามันเป็นไงนะเอาละน้องโฮชิโนะ อะไรนะโฮชิโนะ แหมน่ารักน้องอ่ะอันนี้น้องอ่าวีทูเปอร์เนาะ น้องน่ารักจริงแล้วก็ ไอตัวละครอิวกินี่หว่า ไปแล้วไปกันเลยดีกว่าครับนะ ผมบอกเลยว่าผมจะเล่นสายขวานะ อันนี้ผมจะผมจะพยายามไปเร็วแล้วกันนะเพราะว่าผมต้องรีบอัดแล้วก็รีบ รีบอัดแล้วก็รีบลงนะ เพราะนั้นก็อาจจะรีบหน่อยนะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงลิง เดี๋ยวนะ
Hello there.
โอ้ยโอ้ยไอ้รถไอ้รถไม่ไง เอาละครับตอนนี้เราก็จะลงไปชั้นล่างก่อนนะเราจะทำการหนีออกจากพื้นที่นี้กันเพราะว่าพื้นที่นี้มัน แย่เกินไป ไป Spitter Spitter อ๋อ ขอเคลียร์คนนี้ก่อน เฮ้ย อย่าเกะกะโคตรเกะกะไอ้ห่าไปไปกันเลยดีกว่าพวกเรา รีบมาเร็วเข้า แล้วโคชิโนะไปทำอะไรอ่ะไปโอ้โหไปเก็บของเออเยี่ยมเอาล่ะพวกเราเตรียมพร้อมหรือยัง ถ้าเตรียมพร้อมแล้วก็ ลุยกันเลยสิวะ โอเคเปิดมาเจอปืน เฮ้ย โอ้ยปีเตอร์ โอ้ย เฮ้ย เสียงฮัตเตอร์ เตอร์โอ้ย อะไรโคชิโนะ เดี๋ยวฮิวให้คิดดูเอากันผมฮิวแต่ตอนแถวตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบไปจากที่นี่เขานะคือที่นี่มันอันตรายเกินไป ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยเอาล่ะ ถึงเสียพาแล้วอุ้ย ซันฟลาเวอร์ว่ะ น้องก็น่ารักมาละป่ะ แล้วก็จบ chapter แรกครับ เดี๋ยวด่านนี้โอ้โหเล่นแค่ถึงแค่ chapter สองพอ ส่วน chapter สามที่สี่เอาไว้ห้าหน้ากันเถอะนะดูก่อนซิอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวมันปืนลูกซองของโคชิโนะที่หว่า โคตรเท่เลยเอาล่ะไปไปกันเลยดีกว่า เฮ้ยมีเกาะไดเชอร์ด้วย โอ้ยเอ้ยไอ้โรนไอ้โรนโรนไอ้โรนไอ้โรนไอ้โรนโอ้ โดนล้าคิวตลอดเลยสวัสดีครับห้องนี้คือโอเค ไม่มีใครอยู่แต่ชั้นล่างอะอยู่ชัวร์ ว่าละ โอ้ว้าวแทงแทงเหรอแทงเหรอ มาดิเดี๋ยวว่าเฟี้ยวเข้ามาดิ ระวังระวังระวังด้วยแทงมันแทงมันบ้าละ อ๋อตายจ้ะตายไวจัง ตรงนี้มีโคคาโคล่าด้วย กินเลยครับ เฮ้ยสปิเตอร์เหรอ ไปเลยเองอะไป อ๋อ โอ้ยไอ้โรถไอ้โรถไอ้โรถขอไอ้โรถมันไส้มานานแล้วไอ้โรถเนี่ย ไอ้โรถไอ้โรถไอ้โรถมันลังมาละ ไอ้โรถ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 ตายดิไอ้โรถ เฮ้ย Smoker Smoker โอ้ย โอเค เอาล่ะในนี้มี pipe bomb เอ้ยมีโทรศัพท์ด้วย <gasps> นี่มันพิเศษ
กูไงพระเจ้า แล้วกูก็เป็น
โอเค แล้วเราก็เจอกับร้านปืนแล้วก็คือมี sunflower อยู่เพียบเลย โคตรน่ารัก เฮ้ย เฮ้ยโบนัส มี Desert เอา Desert มา ฮิวแป๊บนึงนะ ไหนๆเราขอฮิวทุกคนเลยครับ โอเคเร็วเลยกว่า แบบ เอ้ย ตรงนี้มีวูดลับด้วยวะ เดี๋ยวเอานี้ดีกว่า เอส เอ็ม จี ไม่ใช่ เอส จี ดิ เอส จี ห้าห้าสอง แต่ผมรู้ว่าอะไรไม่รู้ ผมจำชื่อปืนไม่ได้ เอาล่ะ ผมรู้ ผมรู้แล้ว ผมรู้ ไปดีกว่า ไปแบบโง่ๆ ผมไปแบบโง่ๆ โอ้ย ไอ้โล้น ไอ้ห่าโล้น ไอ้โล้น ไอ้โล้น ไอ้โล้นขี้แค้น โอเค โยนไป สวย เอามา ไปครับสวัสดี เอาละ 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 เจ้าของร้าน เอาโค้กไป เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย มาไว้ มาไว้ เอาละ ไปกันเลยดีกว่า โอ๊ย เอาล่ะ เราก็จะมาพื้นที่หนึ่ง เป็นพื้นที่ห้างสรรพสินค้า เกะกะชะมัด เอาล่ะ เข้า เข้า safe room เลย เข้า safe room เลย ตอนนี้ มา เข้าเลย เข้า safe room เลย เข้า safe room มาเพื่อนเพื่อน โฮเทโน โอเค แล้วก็จบ chapter สอง อ่า
เพราะฉันทนไม่ไหวก็เกือบจะลืมได้อยู่แล้วนะไม่เป็นไร แค่นี้ฉันทนมันไหวถึงอยากจะลืมเธอแค่ไหน รู้แต่ใจก็ยังทำไม่ได้เลย ภาพของเธอยังวนมาทำร้ายใจ เหมือนเดิมได้โปรด